สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวยามบ่ายค่ะทางสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะอยู่กับจันเจ้าน้องบ่าวเอกแล้วก็ทีมงานสวทตรังกันค่ะในวันจันทร์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันในวันนี้นะคะกับบรรยากาศสบายๆอากาศแจ่มใสนะคะวันนี้ค่ะก็มีเรื่องราวของการประชาสัมพันธ์นะคะที่จะมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติค่ะสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกในพื้นที่จังหวัดตรังกันในวันพรุ่งนี้นะคะโดยตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ เจ็ดนาฬิกานะคะก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลกันค่ะซึ่ง จะเริ่มพิธีนะคะอย่างที่บอกไว้ว่าเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก็จะมีพระสงฆ์และสามเณรจำนวนแปดสิบเก้ารูปค่ะที่จะร่วมพิธีในครั้งนี้นะคะแล้วก็มีการปฏิบัติทางพิธีทางสงฆ์นะคะต่างๆนะคะแล้วก็ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะก็จะมีพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะซึ่งก็จะเป็นพิธีที่ต่อเนื่องจากพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลในช่วงเช้าต่อกันเลยนะคะซึ่งทั้งสองกิจกรรมนี้นะคะก็จะจัดขึ้นณโรงเรียนวิเชียรมาตุนะคะที่หอประชุมโรงเรียนวิเชียรมาตุจังหวัดตรังนั่นเองค่ะก็ประชาชนท่านใดนะคะที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมได้โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่จะจัดต่อเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองค่ะ